จะไปหาซื้อเหรียญเหรียญตาคุดอ่ะคนบ้านนอกเขาชอบเหรียญตาคุดนะ ใครมีพระเก่าๆเหรียญเก่าๆใครมีเหรียญตาคุดมาเสนอขายครับให้ราคาดีลุงก็จะไป ไปแล้วก็จะไปซื้อบ้านคุณลุงมีเหรียญไหมครับเราก็เปลืองเงินหน่อยนะเขามาขายเราอาจจะให้เขาเอาเหรียญบาทมาเราให้เขาร้อยหนึ่ง หรือให้ห้าสิบบาทก็ทำต่อโยกไปนี่มันมีตำหนินิดนะครับให้ลุงห้าสิบบาทนะครับให้ลุงร้อยบาท เพื่อจะจิกหาตัวเป้าหมายมือปืนอีกอันหนึ่งคือรับล้างปืน รับล้างปืนเนี่ยแต่งปืนเรามีความรู้จะมีถังถังไปถังพลาสติกไป แล้วก็ น้ำมันโซล่าใส่เข้าไป รับล้างปืนครับปืนเก็บไว้เป็นสนิมลัก ล้างให้ครับสะอาดเอี่ยม กระบอกละยี่สิบบาทมันเอาทันทีเลย เพราะปืนบ้านนอกเนี่ยเขาจะเก็บเขาไว้ไม่ได้ล้างเลยล้างให้สะอาดเอี่ยมนั่งเฝ้าดูได้เลยครับล้างยันหน้าบ้านท่านครับมา ไอ้พวกนี้จะเอาปืนมาให้เราถอดมาล้างเราก็ไปแต่มัน เปียกมือหน่อยก็ล้างลุงชอบล้างอยู่แล้วมาทำให้คุยให้พอถึงตัวเป้าหมายก็หยุดนี่ตำรวจมันก็ ไอ้ตัดปืนมันจะเอามาให้เราล้างมันเอาลูกออกแล้วก็ยิงได้ อันเนี้ยที่จะตามได้เยอะๆนะ จะรับล้างปืนบ้างซื้อเหรียญบ้าง ซื้อเสื่อขายเสื่อบ้างแต่เด็กเดี๋ยวนี้มันไม่ทำแบบเราหรอกมันไปกันก็ไปนอนโรงแรม ไปถึงก็รถชาร์จเข้าไปเลยมันก็วิ่งออกหลังบ้านตามกันไม่ทัน นะ ของลุงนี่จะมีวิธีการ ต้องใจเย็น ลุงจะมีเปลผ้าปันโจ นะและมาม่า และกุนเชียงหมูแผ่น หมูแผ่นบะโป้บะยงอ่ะหมูแผ่นเนี่ยเขาเรียก บะโป้หมูฝอยก็บะยง
ครับ
แล้วก็น้ำ แล้วเราจะมีที่ตัดกิ่งไม้ เราก็จะไปดูทำเลที่จะซุ่มก็ตัด ถ้าฟันไม่ได้ฟันแล้วเดี๋ยวกิ่งไม้มันปุ๊บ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 นกมันบินเราจะตัดกรึบกรึบกรึบแล้วก็ผูกเปเตี้ยๆแล้วกล้องส่องดูใจเย็นว่ามันอยู่กันกี่คนเข้าออกกี่คนอะไรกี่คนแล้วก็ดักยังไงนะ ใจเย็นลุงจะไม่ใช้ขวางถนนนะ ไอ้ขวางถนนเนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะใช้วิธีวางตะปู <laughs> เคยเห็นตำรวจวางตะปูไหม
ไม่ค่อยเห็น
รู้ว่ามันจะต้องเอารถออกก็จะเอาตะปูหรือใบเนี่ยวางตอกแล้วฝังดินเข้าไปพอมันเหยียบปุ๊บก็รั่วสองรูเดี๋ยวมันก็จอด จอดแล้วเราก็ตามไป ตามไปมอเตอร์ไซค์ตามไปรถเป็นไรครับยางรั่วก็ทิ่มยิงได้เลย เข้าใจไหมแต่ไปขวางถนนแล้วมันพุ่งชนแล้วมันยิงตู้อย่างเงี้ย ก็จะใช้วิธีไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาหน่อยมานะ